สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมช่อง Graeme wonder นะครับ วันนี้ เราจะมารีวิวตัว Vans Skate High Pro Classic Black and Alpine บางคนจะสงสัยว่า Alpine มันคืออะไร ผมก็สงสัยเหมือนกันว่า Alpine มันคืออะไร อาจจะได้แรงบันดาลใจมาจาก เทือกเขาแอลหรือว่าอะไรสักอย่างของเขาเนี่ยแหละ คือผมไม่มั่นใจนะ แต่ ที่ Alpine น่าจะสีประมาณนี้มั้งเหมือนสีขาว แบบคล้ายๆเหมือนหิมะหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ นะ แต่ชื่อแปลกๆดีเป็นสีแปลกๆคือผมก็หาข้อมูล ยังคลุมเครืออยู่เหมือนกันนะ แต่อยากจะให้ดู detail รายละเอียดว่าเจ้าตัว Skate High Pro Classic ตัวเนี้ย มันดีแล้วมัน ต่างจากรุ่นอื่นยังไง มันน่าซื้ออะไรยังไงนะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย คือขั้นแรกเลยตัวเนี้ยจะออกมาในช่วงประมาณปี 2020 ต้นๆได้เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้เอง ไม่นานออกมาไม่นานนะตัวนี้ นะ เดี๋ยวเราชำแหละให้ดูเลยข้างในมีอะไรมั่งนะ ตัวนี้ตัว Pro คือรุ่น Pro ปกติไม่ว่าจะเป็น Pro Classic หรือว่า Skate High Pro คือจะถอดพื้นหรือว่า insole ได้หมดนะถอดได้หมด ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี Pop Cut นะ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี Pop Cut นะเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเป็นเทคโนโลยี Pop Cut จะเขียนตรงเนี้ย ถ้ารุ่นเก่าจะเป็น HD นะเป็น HD เป็น HD เทคโนโลยี HD Pop Cut ก็จะใหม่กว่าคือเป็นเทคโนโลยีล่าสุดเลย Pop Cut นะเนี่ย ตรงนี้นะ อันนี้มันจะใช้มาแล้วนั่นเป็นมือสองนะตัวนี้แต่ผมไม่ได้ใช้นะ ตัวนี้ผมซื้อมาขายนะ ตัวนี้ผมจับมานะเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนรีวิว ดูก่อนนะ ว่ามันเป็นไงเพราะในตัวนี้ผมก็เห็น search ดูใน YouTube ของฝรั่งก็ไม่มีนะรีวิวนะเจ้าตัว Alpine เรียกกันสั้นเลย ตัว Pro สี Alpine ตัวนี้ก็ไม่มีนะ ที่ฝรั่งรีวิว คือตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้เข้าดูใกล้ๆลุกก่อน นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสี เขียวสีเป็นสีขี้ม้านะเนี่ยนะ ก็จะเขียนว่า Pro Classic แล้วตรงนี้ก็เป็น Vans Skate นี่นะ เขียนว่า Vans of the Wall นี่นะสเก็ตแล้วก็เป็น Vans of the Wall แล้วก็ข้างใน ก็เป็นสี เน้นกันสีเขียว เขียวทหารเขียวขี้ม้าเนี่ยนะ นี่จะเขียนปึ๊บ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 แล้วเขียน Pro แล้วก็เขียนบอกไซส์บอกกลางไซส์ตัวนี้ไซส์จะอยู่ที่ 8.5 US นะ หรือว่า 41 หรือว่าเป็นเซนก็26 26 เซน 26.5 เซนนะตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะ ด้านในมีอะไรบ้างนะ ด้านในนี่นะ เห็นไหมเพื่อนด้านใน ด้านในเขาก็จะเขียนว่า Vans Pro Right Continue ยาวๆภาษาอังกฤษนะนี่นะเขียนประมาณไม่เห็นนะ แล้วก็ตอกส้นก็เป็น off the wall นี่นะตามสไตล์ Vans off the wall แล้วก็ตรงที่พิเศษก็คือรุ่นเนี่ยพวกรุ่น Pro พวก Pro อะไรพวกนี้คือไอ้ตรงนี้มันจะลบออกยากนะเวลาเราใช้งานไปมันจะหลุดหายยาก ไม่เหมือนรุ่นปกติทั่วไปคือแป๊บเดียวมันก็หายแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันจะทนมาก คือออกแบบสำหรับโปรสเก็ตโดยเฉพาะนะ ตรงนี้ก็เขียนว่า Pro ตัวเล็กเป็นสีแดงเนี่ย เดี๋ยวผมวงไว้ให้นะ ตรงนี้ผม นี่นะ แล้วก็การเย็บตะเข็บ ก็อาจจะเฉพาะของ ตัว Skate High กับตัว Low ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันการเดินตะเข็บจะต่างจากรุ่น Old Skool แล้วก็รุ่นอื่นนะคือมันจะไม่มีเดินตะเข็บตรงนี้ นะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นสี ไม่ใช่สีขาวนะจะเป็นสีคล้ายแบบตุ่นตุ่นมาร์ชเมลโล่ ตุ่นตุ่นมาร์ชเมลโล่เหมือนหิมะบนเทือกเขาแอลที่เขาว่ามันชื่อสีนะ ประมาณนั้นแล้วตรงนี้ก็เป็นสีเขียว นี่นะ แล้วตรง Pro ตรงนี้ก็จะเป็นตรงแวนตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่าแวน นี่นะ พูดมั่วหมดแล้วผม นี่ข้างในก็จะเขียน Pro เป็นสีแดง แล้วก็ ส่วนปั๊มตอกตรงนี้จะเป็น Duracap นะ Duracap เหมือนเดิมตามรุ่นตัว Pro ปกติทั่วไปไม่ว่าจะเป็นหุ้มข้อหรือว่าตัว Low ก็จะมี Duracap ตรงนี้นะเป็นเทคโนโลยีของเขาแล้วก็ตรงพื้นก็จะเป็นพื้น วัฟเฟิล ตามสไตล์แวนเลย นี่นะ ตามนี้ ส่วนเชือกอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเขามีเชือกแถมไหมที่ผมได้มาคือเป็นเชือกเดิมนะสีขาวอันนี้นะเป็นเชือกเดี่ยวนะตัวนี้ที่ผมได้มา ก็รายละเอียด detail เดี๋ยวดูรอบๆเดี๋ยวให้ดูสองคู่รอบๆเลย นี่นะ ดูกันชัดๆคือสีมันไม่ค่อยพบเจอมันคือสีมันไม่ค่อยสีไม่ค่อยนิยมหรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจนะคือไม่ค่อยเห็นแล้วทางของฝรั่งก็ไม่ค่อยมีรีวิวนะที่ผม search ดูนะตัวนี้ เนี่ย โอเคประมาณนั้นนะเนี่ยประมาณนี้ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ของแวนก็จะเป็น Pop Cut นั่นเอง นะ ตัว Pop Cut ที่อยู่ในรุ่นปี 2000 ปลายปี 2019 ปี 2020 นะ Pop Cut คือเทคโนโลยีใหม่ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ ก็เรามารีวิวเจ้า Vans Skate High Pro Classic ตัว Black and อ้าว <laughs> จะลืม เอาพาย สีมันเรียกยากนะผมก็จะลืมนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ้าใครชอบผลงานผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ ผลงานต่อไปครับ สวัสดีครับ